ค่ะวันนี้ป้าก้อยอยู่จุดนี้นะคะ อยู่บนเขาสูงสุดเลยค่ะ2 จุด 2 จุด 3 จุด นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูความสวยของเขา ตรงนี้เราก็มาหลายเที่ยวแต่เราไม่ ป้าคือป้าเห็นแล้วแต่ว่ามันชันไงป้าก็เลยปล่อยเดี๋ยวปล่อยให้เขาโตๆสักหน่อยก่อนแล้วก็ ค่อยลงมาทีเดียว จะได้ไม่ต้องไปเหลือไว้ ดอกก็สวยเที่ยวนี้ได้ตากแล้วค่ะเพราะว่าป้ามีออเดอร์ตาก สั่งแห้งกันอะ กิโลนึงเดี๋ยวเที่ยวนี้ป้าจะลองชั่งดูว่ากิโลนึงอะเวลาตากมาแล้วจะได้สักกี่ขีด เพราะว่ามันเบามากเลย ลองชั่งเป็นล่ำเป็นสันดูเที่ยวนี้ ไปกันค่ะ โอ้มีพี่ทากด้วย โอ้ยหลุดค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ดูกันฟินๆเลยนะคะเนี่ยดอกสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ พอคลิปใกล้จะหมดแล้วป้าก็อยู่ไม่ได้ละ ต้องมา ทำคลิป นี่ค่ะ ดอกเดียวก็ลงมาค่ะเพื่อนๆเพราะก็สวยมาก ดอกเดียวซะที่ไหนสองดอก วันนี้จะผัด เห็ดแครอท หรือจะทอดดี พึ่งหวานเพอเวอร์เลยค่ะเพื่อนๆดูอันนี้เขาไปแล้วเนี่ยให้เขาอยู่ไปอันนี้ก็ไปแล้วเนี่ย โอ้โหเสียดาย อุ้ย3 ดอกเลย นี่อีกดอกค่ะ ได้บ่เนาะอันนี้ โอ้โหเขากินกันจนราบคาบละหรือจะให้เขากินไปโอขาอ่อนแล้วค่ะเพื่อนๆให้เขาไป แครอทค่ะ นี่ ดอกเดียวก็เอาค่ะ อุ้ย พี่ท่าค่ะ เราจะข้ามน้ำตกกันแล้วนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติเพราะๆเลยค่ะ เราข้ามโซนมาทางหนังแกะหนังไก่นะคะเขาเยอะทางเนี้ย ที่เขาสวยก็เลยเอา นี่ค่ะ นี่ก็อีกดอกนึง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูเก็บหนังแกะอีกรอบหนึ่งป้าจะพาไปเก็บเยอะมากแล้วป้าไปดูมาแล้ว ป้าก็เลยยังไม่อยากเก็บตอนนี้มาเก็บเห็ดเหลืองก่อน เห็ดอันนี้ก็กินได้นะคะผ่าออกมานี่ขาวจั๊วะเลย ในหนังสือเขาบอกอย่างนั้นนะคะแต่ป้ายังไม่เคยกินป้าก็ยังไม่ลองค่ะ สวยค่ะ เจอเห็ดสวยงามค่ะ สวยค่ะดอกนี้สวยงามมาก เห็ดดอกงามๆค่ะ เก็บเลย โอ้โห งามจริงอันนี้ เห็ดที่ป้าเก็บไป9 กิโลเมื่อวันก่อนนู้นนะคะตอนนี้ป้าก็ตากแห้งนะคะแล้วก็ ต้มใส่ช่องฟิตบางส่วนนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหก็สวยจังเลยดอกเขางามงาม นี่เพื่อน งามมากเลย คราวที่แล้วมาป้าไม่เห็นไง ดอกสวยค่ะอันนี้ไม่ต้องไปตัดมันเพราะว่าเขาออกมามันไม่สกปรกป้าก็ไม่ตัด ไปกันต่อเลยค่ะ โอ้สวยค่ะอ้วน เรามาขึ้นมาถึงศูนย์สุขสูง เขาอีกแล้วค่ะ ยังไงป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยค่ะ ยังไงป้าก้อยก็จะตัดต่อคลิปให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย สะอาดอยู่ จักอะไรมาเหยียบเขาค่ะ เจอลื่นๆเจอพิทาค่ะ เจอหนังไก่ค่ะ จักก็อยู่คู่กับเห็ดอะไรก็ไม่รู้อะป้าก็เอาเฉยเลย ตอนนี้สงสัยหนอนยังไม่กินมั้งคะเนี่ยยังขาวๆอยู่ เห็ดเหลืองไปหมดเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ นี่ ดูเขาเหลืองไปหมดเลยเพื่อนๆนู่นน่ะ เหลือง เหลืองสวยด้วยค่ะ เหลืองจำปา เก็บเลยแล้ว อันนี้เราเอาเขาไว้ก่อนนะคะเนี่ย ยังอยู่ได้ยังได้อยู่ อีโอ้โหตรงนี้เยอะค่ะเพื่อนๆโอ้โหหน้าขมำ เราก็จะทำยัง โอ้โห มันรกด้วยค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะดอกเขาโอ้โหอย่างนี้กำลังตากดีเลยค่ะเพื่อนๆอุ้ย เละค่ะ สงสัยรุ่นที่แล้วที่ป้าก้อยมาเก็บสวยๆนู่นนะคะ ป้าไม่ได้มาเห็นตรงนี้เขาไงหรือเห็นแล้วป้าทิ้งไว้ก็ไม่รู้อะ อุ้ยดอกเขาใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่เงี้ยดีตาก โอ้โห นี่ค่ะ ตากดีนักเลยนี่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะนู่นน่ะ โอ้โหเขาเต็มที่แล้วค่ะเนี่ย ช้ากว่านี้วันเดียว เขาก็จะกลับบ้านเก่าแล้ว แป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เต็มถังวันนี้ ไม่เต็มไม่กลับค่ะ นี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย ดอกเขาบะอึ้มเลย ดอกสวยมากค่ะ โอ้โหงามงามค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ผลที่เราเก็บไว้เนี่ย เราเก็บไว้หรือว่าเราไม่เห็นก็ไม่ทราบละโอ้ยงามค่ะ นี่ สองดอกนั้นไว้ก่อน เพื่อนโอ้โห ขาใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ยเก็บเลยค่ะไม่รอละ แหม ป้าอยากจะส่องให้มันฟิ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 นเลย โอ้โห นี่ค่ะสวยๆค่ะ นี่สวยงามค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหเขางามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แหมมันงามจริงๆอ้วน ท้วนสมบูรณ์ค่ะ เต็มทางแล้ว นี่ค่ะโอ้โหดอกเขาสวยจริงๆเลยแหมเหมาะกับตากมากเลย โอ้โหเพื่อนๆเต็มป่าค่ะ ป้าไม่ได้มาช่วงนี้อยู่ช่วงหนึ่งอะ โอ้โหดูตรงนี้เพื่อนๆสีเขาสวยสวย นี่ค่ะ โอ้โหสวยค่ะ เอาซะให้หมดเลย นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เขาเก็บแบบน้องตีหน่อยนะคะนี่ค่ะน้องตีเก็บอย่างนี้ เจอหนังไก่ค่ะเพื่อนๆนู่นนะกำลังเล็กๆเล็กๆแต่เก็บเขาสักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ เก็บหนังไก่สักหน่อยหนึ่งเอาไปผัดกินวันนี้ แต่ป้าเจอหนังแกะฝูงเบลเลอร์เลยข้างล่างอ่ะแต่ป้าไม่ลงไปหรอก วันนี้ป้าจะเก็บไอ้นี่ก่อน นี่ไงคะผึ้งหวาน โอ้โหน่าสงสารโดนกินซะอ่วมไปเลย นี่ค่ะยังได้ไหมเนี่ย นั่นนะไม่ได้แล้วเพื่อนๆจ๋านุ่มไปหมดเลย เอาเข้าไปตรงนี้แหละ ปีนี้ผึ้งหวานไม่ได้จริงๆนี่ค่ะหนังแกะไอ้นี่หนังไก่ค่ะ สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าป้าไปผัดกินวันนี้ จะผัด หรือจะทอดดี แค่นี้พอ เพราะว่าป้าจะเอาที่ไว้ใส่เห็ดเหลืองค่ะ ตรงนู้นก็มีค่ะเห็ดหนังไก่นะคะ นู่นนะ ขาวเวอร์อยู่นู่นนะคะโคนต้นไม้นู่นน่ะ วันนี้คนดูเห็ดเหลืองก็ดูกัน คนชอบเห็ด สวย นี่ค่ะเพื่อนๆสะพังค่ะ สะพังค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเก็บเลยสิคะเรา เพื่อนดูอะไรนี่ค่ะโอ้โหบานแหล่งแฉ่ง บานสวยงามค่ะ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยอยู่ทำไมล่ะคะเก็บสิคะ เก็บเลยค่ะ อุ้ยค่ะอันนี้ขาไม่ต้องตัดเลยออกมาสะอาด แต่ติดพี่ทากมันด้วยต้อง ขอโทษพี่ทากด้วยนะว่าไม่ต้องไปบ้านป้า นี่ค่ะ อุ้ยถอนมาสะอาดค่ะเพื่อนๆตรงนี้ ไม่มีดินเลย นี่ค่ะ จะมีก็แต่ขี้หญ้านี่แหละค่ะ ไปตรงนี้ต่อ ปวดและแสบเลย โอ้โหสวยงามค่ะ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ผลที่เราทิ้งไว้คราวที่แล้วเราไม่เก็บหมด มันก็เลยมีสวยๆให้เราเก็บค่ะ โอ้โหเที่ยวนี้ได้ตากเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ ตากดอกสวยๆเลยนี่ จริงๆอ่ะวันนี้ป้า ตั้งใจจะไป เก็บบลูเบอร์รี่ จะไปตักบลูเบอร์รี่กับเพื่อน เสร็จแล้วฝนตกโทรไปหานาง นางบอกว่า มันแฉะ กลัวจะขึ้นเขาลำบากเพราะว่ามันต้องแบก ของลงมาอีก เราก็เลยขึ้นเขาดีกว่ายังไงก็หยุดไม่อยู่แล้วค่ะ ยังไงวันนี้ก็หยุดป้าไม่อยู่ละอะไรก็หยุดไม่อยู่ แม่จุดนี้เขางามมากเลยค่ะ จุดนี้เขางามจริงๆ เต็มป้องแล้วค่ะเพื่อนๆดู เต็มป้อง จุดนี้ค่ะที่แล้วเราเหลือไว้ไง เขาก็เลยขึ้นมาให้เราอุ้ยดอกเขา สีเขามันสวยจริงๆนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเหลือง เหลืองทองอ่ะเหลืองจำปา วันนี้ทองเต็มป่าเลยนะคะวันนี้ อุ้ยขาอวบอันค่ะ